คุณทำเป็นป่ะเนี่ยผัดไทยอะไรพวกนี้
โอ้ยผมทำไม่เป็นเลยผมต้องมาศึกษาจากพี่เก๋เนี่ยแหละฮะ
ดูไว้เยอะๆ
อะไรวะ
เสด็จน้ำมัน นี่แค่หน้าตานะเนี่ย
จริงผมขอชิมดูเส้นเลยดู
กินปุ๊บคุณจะรู้สึกถึงหน้าอากงผมเลยอะ
ลุยนะฮะ
ไปฮะ ร้อนไหม เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยนั่นไง แล้วไปนู่นเจอกันอีกแล้ว
เจอกันอีกแล้ว
กับรายการใครๆก็ใช้เอโร่กับเมนูที่มีชื่อว่าผัดไทยไหหลำครับ
เฮ้ยทำไมมีไหหลำด้วยอ่ะวัตถุดิบมีอะไรเข้าเรื่องเลย
วัตถุดิบก็มีนี่เลยกุ้งขาวไว้หางจากเอโร่ครับกุ้งไปแล้วแล้วก็มีซอสจากนี่เลยฮะซอสผัดไทยครับมีตัวนี้ตัวเดียวจบครบทุกเรื่องจุดไฟเลยดีกว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาทีมงานฮะแก๊สหมดฮะ โอ้ไม่หมดกูเปิดไม่เป็นโทษทีมับไม่ต้องใส่เยอะคุณทำเป็นป่ะเนี่ยผัดไทยอะไรพวกนี้
โอ้ยผมทำไม่เป็นเลยผมต้องมาศึกษาจากพี่เก๋เนี่ยแหละฮะ
ดูไว้เยอะๆ
อะไรวะ
เสด็จน้ำมัน คนอื่นเขาจะใส่กุ้งที่หลังแต่ผมใส่ก่อนผมบอกเลยฮะ
เพราะอะไรครับ
มันจะได้หอม
อ๋อใส่กุ้งแห้งก่อนเลย
ใส่กุ้งแห้งก่อนเลย
แล้วกุ้งเนี่ยใส่กี่ใส่
ใส่มาเถอะอยากกินกี่ตัวก็จัดมาเลย
อันนี้ต้องเอาไปพักก่อนนะครับ
พักก่อน เดี๋ยวเราจะเอาเครื่องไปผัดอีกทีผัดเครื่องก่อนให้มันหอมหอมนมหอมแดงแล้วมาทำงาน มาแล้ววะ
หอมยังฮะ
มาแล้วมาแล้วไปเลยนะ
ไปเลยนะครับผมรอกินอยู่เนี่ยฮะ
ปั๊บ รอแป๊บ คุณเดี๋ยวคุณเบิร์ตเอานี่เอาไฮไลท์ให้ผมหน่อยฮะ
อ๋อนี่ซอสผัดไทยเอโร
เอโร่ใช่อันนี้ก็เพิ่มปริมาณมานะแต่ก่อนมีแต่ขวดใหญ่นี่เพิ่มขวดเล็กมาแม่บงแม่บ้านอะไรอยากจุกจิกก็ซื้อมาใช้ได้
่ อ๋อ
บางทีไม่ได้ผัดบ่อยๆอะไรเงี้ย แต่ปริมาณเท่าเดิมนะเปลี่ยนแต่ขวด
อ๋อ ราคาก็เท่าเดิม
เฮ้ยไม่ใช่ราคาก็ต้องย่อมเยาลงมาเปิดเลยฮะเดี๋ยวไหม้
อ๋อ ขออนุญาตเปิดขวดแบบธรรมชาตินะฮะ
เร็วๆเถอะหอมแดงไปหมดแล้วเนี่ย ไปเร็วๆฮะ
ใส่เยอะไหมฮะ
ใส่เข้าไปก่อน
กลิ่นมันได้แล้วเนี่ยพี่เก๋แล้วไข่เมื่อไหร่จะใส่อ่ะพี่เก๋
เนี่ยมา แป๊บนึงเดี๋ยวผมจะห่อไข่ให้คุณดูฮะเอาไอ้นั่นมาเอาไอ้นั่นมาเอาที่พักไว้มาเลย
เอาอะไรครับเอาอะไรครับ อันนี้นะฮะ
ครับผมเทปั้งเข้าไปเลยฮะ
ฟ้าว
ตุบ
เคลียร์หน่อยฮะเคลียร์หน่อย
สวยๆเลยเนี่ยมาเอาไข่มาเลยเพื่อน
ไข่นะฮะอ่ะพี่เก๋อ่ะ
ฮะ นี่เป็นไง เนี่ยของจริง
น่ากินมากเลยอ่ะ
เตรียมจานมาเลยเดี๋ยวผมปั๊บเข้าเลยอะ <coughs> อย่างเงี้ยโคตรชอบเลยเส้นเกรียมๆเนี่ย
นี่ควันขโมงโฉงเฉงนะฮะ
ของจริงแต่กูไม่ปิดไฟด้วยเดี๋ยวก็ผมไหม้แล้วกัน <laughs> ผมไม่อยากคุยอะไรเยอะดูหน้าตาก็รู้แล้วมีเกรียมๆมีแบบห่อไข่อะไรสวยงามผมให้เกียรติคุณกินก่อนเลยฮะผัดไทยไหหลำของสูตรอากงผม
ขนาดทำไม่เก่งนะ
ทำไมฮะ
ยังดูน่ากินยังดูอร่อยกลิ่นมันเตะจมูกแบบ
นี่แค่หน้าตานะเนี่ย
จริงผมขอชิมดูเส้นเลยดู
กินปุ๊บคุณจะรู้สึกถึงหน้าอากงผมเลยอะ
ลุยนะฮะ
ไปฮะ ร้อนไหม เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยนั่นไง แล้วไปนู่นเลยอธิบายความรสชาติหน่อยผมไม่เคยทำด้วยนะพูดตรงเลย
หวานเค็มเปรี้ยว มีทุกรสอร่อยมาก
นี่ขนาดยังไม่ใส่เครื่องปรุงนะเครื่องปรุงเพิ่มอะไรพวกพริกพวกอะไรต่ออะไรอะ
อย่าลืมนะครับเอโร่ซอสผัดไทยใครๆก็ใช้เอโร่
อะไร เอโร่ไงอยู่กับใครก็อร่อยไงเอ๊ะเป็นไงไม่ลืมรออยู่รอกล้องสไลด์มารับ
ผัดไทยอย่าไปกินเยอะรู้ป่ะ
ทำไมวะ
เดี๋ยวมันหมดพอแล้วพอแล้วพอแล้วอย่าไปกินเยอะ
เอา ขอหน่อยสิ
พอแล้ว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 เดี๋ยวถ่ายให้แบตหมดเลยไง